สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะเป็นแนวทางหวยลาววันที่ 28 ธันวาคม งวดวันจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการแสดงวิธีการคำนวณตัวเลขเลขวิ่งนะคะ ทดแทนจากงวดที่แล้วที่หลุดไปนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะ สูตรนี้จะไม่เหมือนกับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วสูตรหลุดนะคะ ก็ได้ทำการคำนวณขึ้นมาใหม่ โดยใช้หลัก 3 หลักนะคะ ก็คือเลขหลักหมื่นคูณกับ 2 บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 3 นะคะ บวกด้วย 2 คงที่ เริ่มทำการคำนวณนะคะ วันที่ 3 ธันวาคม ย้อนหลังนะคะ เริ่มต้นไปจนถึงงวดนี้ ไปจนถึงงวดของวันที่ 23 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีสถิติที่ 7 งวดย้อนหลัง ตัวเลขนะคะ เกิดจากการคำนวณขึ้นไปนะคะ ตัวเลขจากงวดปัจจุบันคำนวณไล่ขึ้นไป เพราะฉะนั้นผลที่ได้นะคะ ไม่ได้เป็นการการันตีว่าสูตรนี้จะต้องเข้านะคะ ถ้าเข้าก็จะใช้สูตรนี้ต่อ ถ้าไม่เข้านะคะ ก็ต้องคำนวณสูตรขึ้นมาใหม่นะคะ ต้องเรียนชี้แจงทุกท่านที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูเลขแนวทางด้วยนะคะ เราเริ่มคำนวณวันที่ 3 ธันวาคม จากสูตรนี้นะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 หลักร้อยเป็นเลข 8 ค่ะ หลักหน่วยนะคะเป็นเลข 3เลข 3 นะคะ คูณกับ 3 ได้เท่ากับ 9 นะ ได้ 9 บวกกับ 2 คงที่ 8 บวก 8 ได้ 16 6 บวก 9 ได้ 15 5 บวก 2 ได้เท่ากับ 7 วันที่ 17 นะคะ 4 7 9 7 เราได้เลข 7 นะคะ รอบนี้เข้าที่ 2 ตำแหน่ง ก็คือเลขหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราใช้หลักหมื่นคือ 8 คูณ 2 ได้เท่ากับ 16 หลักร้อยเป็นเลข 7 หลักหน่วยนะคะเป็นเลข 7 คูณ 3 ได้เท่ากับ 21 บวกกับ 2 คงที่ 6 บวก 7 ได้เท่ากับ 13 นะคะ 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 ค่ะ วันที่ 10 นะคะ 4 4 6 4 เลข 6 นะคะ รอบนี้เข้าที่หลัก 10 นะคะ ต่อไปเราใช้เลขหลักหมื่นนะคะ หมื่นคูณกับ 2 ก็คือ 0 คูณ 2 ได้เท่ากับ 0 หลักร้อยเป็นเลข 4 หน่วยนะคะเป็นเลข 4 4 3 ได้เท่ากับ 12 นะคะ บวกกับ 2 คงที่ 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 6 บวก 2 ได้เท่ากับ 8 จากตัวเลขนะคะที่คำนวณได้เลข 8 วันที่ 14 8056 ตัวเลข 8 ตัวนี้นะคะเข้าที่หลักพันนะคะ วันที่ 14 หลักหมื่นคูณด้วย 2 6 2 ได้เท่ากับ 12 บวกด้วยหลักร้อยนะคะเป็นเลข 0 หลักหน่วยคูณด้วย 3 6 3 ได้เท่ากับ 18 บวกกับ 2 คงที่ 2 บวก 8 ได้ 10 10 บวก 2 ได้ 12 ค่ะ วันที่ 17 2997 นะคะ เลข 2 รอบนี้อยู่ที่หลักพัน งวดต่อไปหลักหมื่นคูณด้วย 2 8 2 ได้ 16 หลักร้อยนะคะคือ 9 หลักหน่วยคือ 7 คูณ 3 เป็น 21 บวกด้วย 2 คงที่ 6 บวก 9 ได้เท่ากับ 15 5 บวก 1 ได้เท่ากับ 6 6 บวก 2 ได้เท่ากับ 8 วันที่ 21 นะคะ 03 0836 ตัวเลข 8 นะคะ อยู่ที่หลักร้อย ต่อไปนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 2 คูณ 2 ได้ 4 หลักร้อยเป็นเลข 8 หลักหน่วยเป็นเลข 6 6 3 ได้เท่ากับ 18 บวกด้วย 2 คงที่ 4 บวก 8 ได้เท่ากับ 12 นะคะ 2 บวก 8 ได้ 10 10 บวก 2 ได้เท่ากับ 12 วันที่ 23 นะคะ 6216 เลข 2 รอบนี้นะคะ เข้าที่หลักร้อย ต่อไปเลยนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 5 2 ได้เท่ากับ 10 หลักร้อยคือ 2 ค่ะ หลักหน่วยคือเลข 6 คูณ 3 ได้เท่ากับ 18 บวกกับ 2 คงที่ 2 บวก 8 ได้ 10 10 บวก 2 ได้เท่ากับ 12 ค่ะ วันที่ 24 นะคะ 2096 เลข 2 รอบนี้อยู่ที่หลักพัน งวดต่อไปหลักหมื่นคูณด้วย 2 0 คูณ 2 ได้ 0 หลักร้อยคือเลข 0 ค่ะ หลักหน่วยรอบนี้คือ 6 คูณ 3 ได้เท่ากับ 18 บวกด้วย 2 คงที่ 8 บวก 2 ได้เท่ากับ 10 นะคะ เราก็ได้เป็นเลข 0 ออกมา ทีนี้ตัวเลขที่เราได้จาก 7 งวดย้อนหลังนะคะ ถ้าเกิดงวดนี้เข้าก็จะเป็นงวดที่ 8 เราขอย้อนดูสถิตินิดนึงนะคะว่าจากงวดแรกเลยเนี่ยได้หลักร้อยหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยนะคะ หลักสิบหลักพันหลักพัน แล้วก็มาที่หลักร้อยหลักร้อยแล้วก็หลักพันนะคะ จะมีเข้าที่หลักสิบและหลักหน่วยคืองวด 1 งวดนะคะ อย่างหลักละ 1 งวด เพราะฉะนั้นถ้าเลขนี้มีโอกาสน่าจะมาก็น่าจะไปอยู่ที่หลักอะไร หลักพันแล้วก็หลักร้อยเป็นหลักนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เริ่มต้นที่หลัก10หลักหน่วยด้วยนะคะ มี 10 มีหน่วยด้วย เพราะฉะนั้นก็น่าจะกระจายไปทุกหลัก แต่ความน่าจะเป็นอยู่ที่ 2 หลักแรกนะคะ ก็ฝากไว้1แนวทางนะคะสำหรับสูตรเลขวิ่ง 7 งวดค่ะสำหรับรอบนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ